สรุปผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการครั้งที่สอง หนึ่ง เมษายน ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวนวลอนงค์ พงษ์จันโอ ตำแหน่งครู กศน.ตำบล ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการทั้งสามท่าน ประวัติส่วนตัว นางสาวนวลอนงค์ พงษ์จันโอ เกิดวันที่ ยี่สิบแปด เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ด หมู่ที่ แปด ตำบลโพนทราย อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ด ปัจจุบันอายุ สามสิบสี่ ปี ประวัติการศึกษา ระดับมัธยมศึกษา จากโรงเรียนทรายทองวิทยา อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ด ระดับปริญญาตรีสาขารัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี ประกาศนียบัตรวิชาชีพครู จากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม บทบาทหน้าที่รับผิดชอบ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน งานการศึกษาต่อเนื่อง งานการศึกษาตามอัธยาศัย งานตามนโยบายเร่งด่วน และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย พื้นที่รับผิดชอบ กศน.ตำบลขามเปี้ย ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สอง บ้านชัยวารี ตำบลขามเปี้ย อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด ภายใต้การบริหารงาน นางปารินาอาสาธง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอโพชัย สรุปผลการปฏิบัติงานด้านการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สี่สิบเอ็ด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สิบเก้า คน รวมทั้งสิ้นจำนวน หกสิบ คน กิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน โครงการอบรมให้ความรู้ ป้องกันไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และเตรียมความพร้อมรับวัคซีนสู้ภัยโควิด โครงการเรียนรู้ตามรอยพ่อสู่ความพอเพียงปลูกพืชพันธุ์สมุนไพรต้านภัยโควิด โครงการสถานศึกษาปลอดภัยห่างไกลยาเสพติด รู้ถูกผิดเพศวิถี โครงการปลูกฝังคนรุ่นใหม่ร่วมใจพัฒนานำพาสู่จิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจเทิดไท้องค์ราชา โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ทำบุญไหว้พระวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษาสำหรับนักศึกษากศน.อำเภอโพชัย โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ในการสอบ เอ็นเน็ต ภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเสริมสร้างศักยภาพนักศึกษากศน.อำเภอโพชัย โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษารายวิชาที่ลงทะเบียนเรียนภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร ร้อยหกสิบสี่ โครงการสมุนไพรเพื่อชีวิตส่งเสริมสุขภาพกายและสุขภาพจิตพิชิตโรคภัย โครงการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตสำหรับนักศึกษากศน.อำเภอโพชัย สรุปผลการปฏิบัติงานด้านการศึกษาต่อเนื่อง โดยได้จัดกิจกรรมตามโครงการดังนี้ โครงการเสริมสร้างทักษะชีวิตป้องกันตนเองจากไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โครงการเสริมสร้างคุณภาพชีวิต เสริมสร้างทักษะอาชีพอยู่อย่างพอเพียง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู้ภัยโควิด โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ดำเนินชีวิตในยุค New Normal พัฒนาพื้นที่โคกหนองนาโมเดล โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตรการทำขนมดอกจอก ณ บ้านหนองแวงใหญ่ หมู่ที่สาม โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนเพื่อพัฒนาอาชีพ รูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตรการทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ ณ ศูนย์การเรียนชุมชน ตำบลขามเปี้ย บ้านจำปา หมู่ที่แปด โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนเพื่อพัฒนาอาชีพ รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตรการเพาะเห็ดขอนขาว ณ บ้านจำปา หมู่ที่แปด ตำบลขามเปี้ย โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนเพื่อพัฒนาอาชีพ รูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตรการทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ ณ บ้านหนองบัว หมู่ที่เจ็ด ตำบลขามเปี้ย โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนเพื่อพัฒนาอาชีพรูปแบบหนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ หลักสูตรการทอผ้าสบายลายสาเกต ณ บ้านหนองนาโท หมู่ที่สิบ ตำบลขามเปี้ย สรุปผลการปฏิบัติงานด้านการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.ตำบลขามเปี้ย ร่วมกับห้องสมุดประชาชนอำเภอโพชัย ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน พร้อมให้ความรู้กับประชาชน ดำเนินการประชาสัมพันธ์มาตรการเฝ้าระวัง ป้องกันควบคุมโรคติดต่อนำโดยยุงลาย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อใช้เป็นสื่อจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในกศน.ตำบล และออกให้บริการส่งเสริมการอ่านแก่ประชาชน โดยหมุนเวียนสื่อหนังสือและวารสารยังบ้านหนังสือชุมชน ยังสถานประกอบการร้านค้าในเขตพื้นที่ตำบล เพื่อเป็นการให้บริการการอ่านแก่ประชาชน ทำให้ประชาชนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และสร้างนิสัยรักการอ่านและการเรียนรู้ในชุมชน งานตามนโยบายเร่งด่วนหรืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย เข้ารับการประเมินคัดเลือกกศน.ตำบลดีเด่น ห้า ดี พรีเมียม เข้าร่วมอบรมโครงการจิตอาสาสำนักงานกศน.จังหวัดร้อยเอ็ดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รุ่นที่หนึ่ง รวมต้อนรับคณะประเมินโครงการกิจกรรมขยายผลโครงการจิตอาสาของสำนักงานกศน.ระดับกลุ่ม สำนักงานกศน.จังหวัดร้อยแก่นสาร ผู้นำจิตอาสาดีเด่น ร่วมจัดนิทรรศการเพื่อรับการตรวจราชการกรณีพิเศษ การตรวจติดตามประเมินผลการจัดการเรียนการสอน และดำเนินการตามมาตรการป้องกันสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ร่วมเป็นวิทยากรดำเนินการจัดอบรมขยายผลโครงการจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ให้แก่บุคลากร กศน.อำเภอโพชัย จัดกิจกรรมโครงการอบรมดิจิทัลชุมชนหลักสูตรการสร้างความเข้าใจ Digital Literacy และหลักสูตรการค้าออนไลน์ เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรด้านการเรียนการสอนออนไลน์ด้วยการทำคลิปวิดีโอ เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรด้านการประกันคุณภาพสถานศึกษาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รับผิดชอบงานธุรการและงานพัฒนาบุคลากร งานภาคีเครือข่าย ร่วมกิจกรรมจิตอาสาเนื่องในวันที่ระลึกมหาจักรีบรมวงศ์เจ้าอยู่หัว เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงออกถึงความรักชาติรักแผ่นดิน ณ บริเวณศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพอำเภอโพชัย ร่วมเป็นเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือคณะกรรมการตรวจเลือกทหารกองเกิน เข้ารับราชการทหารกองประจำการ ประจำสถานที่ทำการตรวจเลือก หน้าหอประชุมอำเภอโพชัย ร่วมต้อนรับคณะบุคลากรจากกศน.อำเภอบัวระบือ ในการศึกษาดูงานเรื่องการเตรียมความพร้อมในการรับการประเมินเพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ณ กศน.อำเภอโพชัย ร่วมกิจกรรมบริจาคโลหิตเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อเป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่เจ็บป่วยและขาดเลือด หน้าหอประชุมโรงเรียนโพชัยชนูปถัมภ์ และร่วมประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านสัญจร ณ โรงเรียนบ้านหนองแวงใหญ่ หมู่ที่สาม ตำบลขามเปี้ย กศน.ตำบลขามเปี้ย มุ่งจัดการศึกษาให้กับประชาชน เพื่อยกระดับการศึกษาและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดียิ่งขึ้น กศน.ตำบลขามเปี้ย ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ